สวัสดีค่ะ วันนี้มาดามจะทำแกงเลียงกุ้งสดนะคะ วันนี้จะไม่ใส่ผักเยอะค่ะ เราใส่แค่บวบค่ะ นี่ค่ะ บวบเราหั่นเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็กุ้งสดค่ะ ล้างสะอาด ผ่าเอาเส้นหลังออกเรียบร้อยค่ะ แล้วก็มีกระชายนะคะ กระเทียม หอมแดง แล้วก็กะปิค่ะ พริกไทยดำนะคะ แล้วก็ใบแมงลักค่ะ ถ้าเพื่อนๆจะใส่ข้าวโพดอ่อนหรือว่าฟักทองก็ได้ค่ะ ตำลึงก็ได้ค่ะ เอาผักที่เราชอบนะคะ ทำออกมาแล้วถึงจะอร่อยนะคะ ถ้าผักที่เราไม่ชอบไม่ต้องใส่ค่ะ แต่ที่มาดามพูดมานี่คือใส่ได้หมดทุกผักเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาตำเครื่องแกงกันเลยค่ะ เราจะใส่พริกไทยลงไปค่ะ พริกไทยนะคะ แล้วก็เกลือป่นนิดหน่อยค่ะ ค่ะ เกลือป่นนิดนึงนะคะ ตามด้วยกระเทียมหอมแดงค่ะ แล้วก็กระชายนะคะ ตามด้วยกะปิค่ะ เดี๋ยวมาดามขอตำละเอียดแป๊บหนึ่งนะคะ ตอนนี้พริกแกงของเราก็ละเอียดแล้วค่ะ ถ้าเพื่อนๆจะปั่นก็ปั่นได้นะคะ ถ้าไม่ชอบโขลกก็ปั่นได้ค่ะ เดี๋ยวเราไปแกงกันเลยค่ะ ตอนนี้หม้อของเราก็เดือดแล้วค่ะ เราจะใส่เครื่องแกงไปนะคะ นี่ค่ะ แกงที่เราโขลกเมื่อกี้ค่ะ นี่เราก็จะใส่บวบลงไปเลยค่ะ มาดามใส่ผักอย่างเดียวก็จะทานไม่หมดแล้วค่ะ คนจะใส่เห็ดฟางก็ได้นะคะ ใส่เห็ดฟาง ใส่ดอกข้าวโพดได้ค่ะ ผักตำลึง ฟักทองอะไรใส่ได้หมดค่ะ เอาที่เราชอบนะคะ อาหารที่เราชอบใส่อะไรก็อร่อยหมดค่ะ แต่นี่มาดามใส่กุ้งสดนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบกุ้งแห้งก็ใส่ได้ค่ะ เอาไปแช่น้ำก่อนแล้วก็มาโขลกรวมกับเครื่องแกงค่ะ อร่อยเหมือนกันค่ะ บางคนก็ใส่กุ้งแห้ง ไว้รอเดือดแป๊บหนึ่งนะคะ ในหม้อของเราก็เดือดแล้วค่ะ ลองชิมดูนะคะ เราจะตัดน้ำตาลนิดหน่อยค่ะไม่ถ้าเพื่อนๆไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ค่ะมาดามใส่นิดนึงค่ะ ใส่น้ำตาลนิดนึงนะคะเพื่อความกลมกล่อมค่ะ นี่เราก็จะใส่กุ้งไปเลยค่ะกุ้งที่เราแกะไว้ค่ะ ตามด้วยใบแมงลักนะคะ กุ้งเราจะไม่ต้มนานค่ะเขาจะแข็งค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามค่ะ กด Subscribe นะคะ กดรูปกระดิ่งค่ะเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของมาดามค่ะ ตอนนี้แกงเลียงของเราก็เสร็จแล้วค่ะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะคะเสร็จแล้วนะคะเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ